คือก็ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยกระแสของคุณกันจอมพลังมันสูงมากจริงๆนะคะแล้วคือคุณกันจอมพลังกำลังทำเรื่องอะไรตอนนี้กำลังทำเรื่องชายแดนที่เกี่ยวข้องกับกัมพูชาถูกต้องไหมคะแล้วเราก็กำลังประเด็นเรื่องเรื่องชายแดนกับกัมพูชาประเด็นที่สองก็คือเรื่องสแกมเมอร์ที่อยู่ในประเทศกัมพูชาดังนั้นอ่ะดิฉันกลัวกลัวมากจริงๆว่าคุณกันเนี่ยจะไปโฟกัสผิดจุดในการที่จะไปโฟกัสว่าเราจะจัดการชายแดนเอาผีไปหลอกหรือว่าไปเปิดเสียงผีอะไรเงี้ย
อืม อืม
สิ่งที่จะทำให้เราจัดการกัมพูชาได้นะคะและคือสิ่งที่จะทำให้เราเนี่ยนำไปสู่ชัยชนะในทั้งระดับประเทศระดับโลกของเราเนี่ย คือการตีไปที่หัวใจสำคัญของเรื่องนี้ก็คือสแกมเมอร์เพราะว่า จี ดี พี ของประเทศกัมพูชาเนี่ยเอ่อดิฉันจำไม่ได้ว่าหกสิบหรือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของทั้งหมดนะคะมาจากเรื่องสแกมเมอร์แล้วตอนนี้เนี่ยทั้งโลกกำลังที่จะคว่ำบาตรกัมพูชาหมดแล้วสหรัฐประกาศยึดทรัพย์อังกฤษประกาศยึดทรัพย์ประกาศคว่ำบาตรออกกฎหมายใหม่ตั้งทีมทำงานเฉพาะกิจเกาหลีตอนนี้ประกาศส่งทีมเข้าไปเพื่อช่วยเหลือคนออกมาแต่ประเทศไทยนะคะซึ่งมีชายแดนติดกันแล้วก็สูญเสียจากการถูกหลอกลวง จากสแกมเมอร์ทั้งหลอกคนไปค้ามนุษย์แล้วก็หลอกเงินมาตลอด แต่ว่า คุณกันซึ่งมีกระแสสูงมากมายขนาดนี้กับ จะบอกว่าอาจจะโฟกัสผิดจุดดังนั้นถ้าคุณกันอยากจะช่วยแก้ไขปัญหาที่ชายแดนจริงๆเนี่ยคุณกันจะต้องช่วยเราตีเรื่องสแกมเมอร์ จะต้องช่วยง้างปากรัฐบาลออกมาให้พูดเรื่องสแกมเมอร์ให้ได้เพราะว่าตอนนี้เนี่ยคุณอนุทินเจอไมค์ที่ไหนก็เดินหนีไม่ตอบคำถามว่า จะจัดการกับเรื่องสแกมเมอร์ที่ประเทศกัมพูชายังไงคุณธรรมนัสนะคะซึ่งคุณโรมเนี่ยได้อภิปรายพาดพิงไปในการอภิปรายนโยบายว่า มีข้อสงสัยว่าอาจจะเกี่ยวข้องกับคนที่เอ่อเป็นตัวการใหญ่ในเรื่องสแกมเมอร์หรือไม่ หรือไม่นะคะยังไม่พะเยา ก็ยังไม่ออกมาตอบคำถามว่า สรุปแล้วท่านมีความเกี่ยวข้องอะไรยังไงหรือเปล่าหรือว่าไม่เกี่ยวข้องแล้วก็ยินดีเข้าสู่กระบวนการนู่นนี่นั่นคือไม่มีการออกมาให้ข่าวแค่พูดว่าจะบ้าแล้วสแกมเมอร์ผมนี่จับล่าสุดผมนี่เป็นคนให้ข้อมูลคือไม่ใช่ เราถามว่ามีส่วนเกี่ยวข้องอย่างไรกับคุณเบนจามินมาเวอร์เบอร์เกอร์ซึ่งตอนนี้ทั้งโลกประกาศคว่ำบาตรอยู่และ คือ มันปฏิเสธไม่ได้นะคะคุณกันเองก็ยอมรับว่าคุณกันเนี่ยเป็นคนสนิทกับคุณธรรมนัสงานแต่งก็ไปอวยพรกันเป็นคนสำคัญที่ขึ้นไปอวยพรแล้วก็เอ่อ ต้องบอกว่าในชีวิตการทำงานที่เป็นนักบุญของคุณกันนะคะ ได้รับการสนับสนุนจากคุณธรรมนัสเยอะมากนะคะ คุณกันไม่ยุ่งกับการเมืองแต่ใช้ฮอของกระทรวงเกษตร ในการไปลงพื้นที่ ดิฉันมีรูปนะอันนี้ตัดสินใจอยู่ว่าจะเปิดดีไหม อ่ะแต่พูดไปละเออนะคะแล้วก็เออหลายๆหลายๆหลายๆครั้งเนี่ยบริษัทของคุณกันก็ได้รับการ เรียกว่า ได้โครงการจากกระทรวงเกษตร นะคะแล้วก็เป็นวิธีการแบบเฉพาะเจาะจงซึ่งเป็นวิธีการที่พอต่ำกว่า ห้าแสน เนี่ยมันเลือกจิ้มผู้รับเหมาได้เลยซึ่งเป็นสิ่งที่ทุกคนตั้งคำถามมาตลอดกับวิธีการจัดซื้อจัดจ้างแบบนี้แล้วถ้ายิ่งมีสายสัมพันธ์ที่มันลึกซึ้งแน่นแฟ้นเนี่ย ประชาชนเขาตั้งตั้งข้อสังเกตตั้งข้อสงสัยได้ดังนั้นเนี่ยดิฉันเชื่อว่าแฟนคลับของคุณกันจอมพลังจำนวนมากนะต้องเคยรับสายสแกมเมอร์หรือบางส่วนเนี่ยอาจจะเคยถูกหลอกได้สำเร็จ คนที่สนับสนุนคุณกันแต่กลับกลายเป็นว่าคนข้างกายคนสนิทของคุณกันเองเนี่ยกลับถูกตั้งคำถามว่า เกี่ยวพันหรือว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับคนที่ถูกครหาว่าเป็นสแกมเมอร์ตัวเออย่างคุณมาเออร์เบอร์เบนจามินมาเออร์เบอร์เกอร์เนี่ยหรือไม่ แล้วอย่างนี้เนี่ยมันจะเหมือนกับว่าเฮ้ยผู้สนับสนุนเพจของคุณกันเนี่ยมันจุดใต้ตำตอหรือเปล่า ปัญหาที่คุณกันพยายามจะแก้ไขปัญหาที่ชายแดนฝั่งกัมพูชาเนี่ยหรือว่ามันอาจจะอยู่ใกล้ตัวคุณกันมากกว่าที่คุณกันคิด ดิฉันก็เลยอยากให้คุณกันซึ่งตอนนี้มีกระแสสูงมากเนาะคือคนฝั่งอนุรักษ์นิยมที่แบบว่ารักชาติรักแผ่นดินเนี่ยตอนนี้คือแบบมองคุณกันเป็นฮีโร่ดิฉันอยากจะให้คุณกันออกมาช่วยทุกคนด้วยวิธีที่ มันตีไปที่ใจกลาง เลยก็คือว่าออกมาเรียกร้องรัฐบาลออกมาเรียกร้องคุณอนุทินออกมาเรียกร้องคุณธรรมนัส นะคะให้ออกมาจัดการกับเรื่องสแกมเมอร์อย่างจริงจัง ถ้าคุณอนุทินยังเดินหนีไมค์แบบนี้ทุกครั้งไปถ้าคุณธรรมนัสยังไม่ตอบคำถามเรื่องความสัมพันธ์ความเกี่ยวข้องที่พ่อแม่พี่น้องทั้งประเทศตั้งข้อสงสัยคุณกันไม่สามารถที่จะแก้ไขปัญหาเรื่องชายแดนได้หรอกค่ะแล้วคุณกันจะเหนื่อยเปล่าดิฉันเป็นห่วงคุณกันจริงๆว่า สิ่งที่คุณกันทำแล้วแบบว่าทุกคนชื่นชมมากมายมหาศาลอยู่ทุกวันนี้ มันจะสูญเปล่าเพราะว่า มันทำผิดจุดไง คุณกันไปเปิดเสียงผีคุณกันไปเอาผีไปหลอกใช่ไหมคะเปิดหนังกลางแปลงแล้วก็คุณกันทำอะไรมากมายให้พี่น้องทหารดิฉันก็ขอบคุณจากใจจริงแต่ว่ามันอาจจะผิดจุดหรือเปล่า เพราะว่าสิ่งที่เราควรที่จะโฟกัสลงไปเนี่ยมันคือการเรื่องของการปราบปรามสแกมเมอร์ และ ตราบใดที่คนใกล้ชิดนะคะของคุณกันอย่างคุณธรรมนัสเนี่ยยังไม่ออกมาตอบเรื่องนี้ หรือว่านายกรัฐมนตรียังเดินหนีไม่ เราจะแก้ไขปัญหาเรื่องชายแดนไทยกัมพูชาไม่ได้ค่ะชาตินี้
ก็ถ้าคุณถ้าสสไอรักชนกพูดให้มันเป็นกิจลักษณะก็โอเคค่ะแต่ไอการที่แบบ มาดูเรื่องเขาได้งานรัฐมาดูเรื่องเขาแปะลิงก์มากี่รอบแล้ว อันนี้เกินไปนะคะ มันไม่ได้เกี่ยวหรือเปล่า
ดิฉันต้องบอกอย่างนี้ หลายๆคนน่ะมาตั้งคำถามถูกไหมคะว่าเอ้าคุณเป็นสสคุณกันเป็นประชาชนแล้วคุณมาเรียกร้องกับคุณกันทำไมดิฉันก็ต้องบอกว่าหนึ่งเลยนะดิฉันน่ะดังไม่เท่าคุณกันคุณกันมีผู้ติดตามแบบประมาณสิบล้านคนน่ะ โอ้โหคือคิดดูว่าถ้าคุณกันน่ะตั้งคำถามกับคุณธรรมนัสหรือตั้งคำถามกับคุณอนุทินน่ะมันจะทรงอานุภาพทรงพลังมากแค่ไหน แต่ถ้ากลับกลายเป็นว่าเฮ้ยคุณกันเกรงใจว่า มีความสัมพันธ์ส่วนตัวกับคุณธรรมนัสมาช้านานเคยช่วยเหลือกันแล้วแบบ คุณกันก็แบบไปทำ ชายแดนแล้วก็ สุดท้ายก็คือแบบเหมือนแบบหลับตาข้างนึงอ่ะ ดิฉันว่ามันก็จะไม่สามารถที่จะช่วยแก้ไขปัญหาชายแดนได้อย่างจริงๆจังๆอืม
อืม เอ่อในระหว่างที่เราคุยกับสสรักชนกนะคะอาอาจารย์อาจารย์สัทธรัมทราบใช่ไหมคะว่าถ้ามันมีคดีคือต่อให้อาจารย์นั่งฟังหน้าตาเฉยๆไม่มีส่วนร่วม อาจารย์โดนด้วยนะบอกก่อน เพราะว่าอันนี้โดนนะอ๋อแบบมีคนนึงมีโดนเรื่องหมิ่นประมาทอันนี้โดนร่วมหมิ่นประมาทด้วยสู
อืม
มันเนาะ
อืม
อืม
อืม